ข่าวที่เขาเน้นเรื่องปัญหาสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน อันนี้คือ เขาเรียกว่าภาคที่หนึ่งภาคหนึ่ง ถ้าเป็นซีรีส์ก็คือซีรีส์ตอนที่1ตอนที่2กับตอนที่3คล้ายกัน ภาคที่1เขาก็เน้นประเด็น เพราะฉะนั้นนักศึกษาจะเห็นว่าคำว่าวิกฤตขยะอาหารคือหัวข้อสารคดีของเขา แต่ตอนที่1ของเขาเน้นแง่มุมเรื่องสถานการณ์ของขยะอาหารในประเทศไทย พอตอนที่2วิกฤตขยะอาหารเขาก็บอกว่าธุรกิจค้าปลีกกรณีศึกษาการลดความสูญเสียอาหารในห่วงโซ่อุปทาน เห็นไหมคะ แสดงว่าในตอนที่2หรือภาคที่2ของซีรีส์สารคดีเชิงข่าวเขาเน้นเรื่องการทำงานของธุรกิจค้าปลีก เสร็จแล้วพอไปตอนที่3เขาก็พูดถึงมาตรการนโยบายระดับโลกและความเป็นไปได้ในประเทศไทย เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่อง จะแบ่งออกมาเป็น3ตอนในการนำเสนอ เพื่อไม่ให้1ยาวเกินไปสำหรับผู้อ่านที่อยู่บนเว็บ คุณก็ไม่อ่านยาวมากหรอก มันก็น่าเบื่อถูกไหมคะ เดี๋ยวนี้ก็อ่านแค่เลื่อนสไลด์ไปสักครั้งหรือ2ครั้งคุณก็โอ้โหถ้ายาวกว่านั้นคุณจะเริ่มรู้สึกไม่อยากอ่านแล้วเนี่ยเขาก็เข้าใจธรรมชาติเขาก็ดัดออกมาเป็น3ตอนนะคะ แล้วก็แต่ละตอนก็จะมีธีมของมันเนี่ยยกตัวอย่างให้ดู ทีนี้อาจารย์ก็จะมีตัวอย่างให้ดูนะคะสำหรับสารคดีเชิงข่าวอีกแบบหนึ่งซึ่งใช้ สื่อผสมนะคะอันนี้นักศึกษาสามารถไปหาดูได้นะคะ เข้าไปในเว็บเลยนะ คะอาจารย์ได้ติดเว็บนี้ไว้ในหนังสือหรือว่าเอกสารการสอนในหน่วย การนำเสนอสารคดีเชิงข่าวเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์ปลาทูของไทยนะคะ มันเป็นอินโฟกราฟิกและมันเป็นแอนิเมชันผสมกันเนี่ยเขาให้คลิก คลิกมาปุ๊บเห็นไหมคะปลาสามารถขยับเหงือกได้เห็นไหม มีข่าวดีกับข่าวร้ายเอาเลือกอะไรดีเอาเราเลือกข่าวดีนะข่าวดีมีอะไรปลาทูไทยอร่อยที่สุดแน่คลิกต่อไปอีกแน่เขามีให้ดูด้วยนะคลิก แล้วเขาก็จะมีข้อมูลเป็นลักษณะภาพแล้วก็ข้อความให้เราอ่านแต่ที่น่าสนใจก็คือเห็นไหมคะมันเป็นกราฟิกที่สามารถขยับได้เห็นไหมคะหรือบางครั้งก็จะ มีนี่เป็นภาพเคลื่อนไหวเล็กน้อยเห็นไหมคะ แล้วก็มีบทสัมภาษณ์ด้วยนี่มีคลิปบทสัมภาษณ์สามารถนำเสนอลงไปได้ด้วย นี่คือมันต้องมีการวางแผนค่ะนักศึกษาไม่ใช่อยู่ๆเขาอยากใส่อะไรก็ใส่นะแต่เขาวางแผนแล้วว่าการนำเสนอสารคดีเรื่องปลาทูไทยเนี่ยเขาจะไม่แค่เขียน แต่เขาจะมีทั้งภาพทั้งอะไรขยับเหล่านี้เยอะไปหมดเลยเห็นไหมคะมีทั้งกราฟิกมีทั้งภาพนิ่งมีทั้งข้อความมีทั้งบทสัมภาษณ์เห็นไหมคะ สไลด์นักศึกษาไปลองเล่นดูได้เลยนะคะเพราะว่าอาจารย์ว่าเป็นสารคดีเชิงข่าวที่ มีความเป็นมัลติมีเดียสูงอ่ะอาจารย์ชอบนะคะ แล้วก็ให้ข้อมูลได้น่าสนใจนะคะ อย่างถ้าเกิดมันเป็นข้อความสมมติว่าค่าไขมันที่มีต่อนี่เนี่ยแล้วก็ไล่นั่งเขียนเป็นข้อความน่าเบื่อ แต่ถ้าพอเป็นกราฟิกแอนิเมชันโอ้ ชั้นเนื้อปลาทูโอ้ปลาทูมาเลเซียปลาทูไทยโอ้ปลาทูไทยมีไขมันสูง ที่มีความอ่อนนุ่มถึง 3.6% โอ้สูงสุดเลยงี้ปลาทูไทยก็อร่อยสิคะเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยมีบทสัมภาษณ์ใคร อะไรฮะเชฟชื่อดังนะคะหม่อมหลวง <laughs> จำชื่อแกไม่ได้แล้วหม่อมหลวงขวัญทิพย์นะ